ต่อไปนะครับข้อ 9 ถึงข้อ 15 นะครับเลือกคำที่มีความหมายตรงกันกับคำที่ขีดเส้นใต้请选择下列句子中划线部分的正确解释นะครับเขาจะมีประโยคนึงมาเสร็จแล้วก็จะมีขีดเส้นใต้นะครับ คำคำหนึ่งไว้เขาจะรู้ว่าคำคำนี้สื่อความหมายว่าอะไร
ค่ะ
นะครับ เช่นข้อ 9这件事发生的太突然了，使我一时不知所措。这件事发生的太突然了，使我一时不知所措。เรามาแกะคำกันก่อนครับ这件事นะครับเป็นวลีที่มาด้วยกันคือเรื่องนี้ เรื่องนี้หรือเหตุการณ์นี้ก็ได้发生发生คือเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นเป็นยังไง เกิดขึ้นเป็นยังไงน้องๆอ่ะเราจะพี่ฮั่นวงตรงนี้เอาไว้ไฮไลท์ให้ด้วย
เตอะใช่ไหมคะ
ใช่ คำนี้สำคัญมากเจอบ่อยมากในข้อสอบไอ้สามเตอะเนี่ยนะครับ น้องๆสังเกตนะครับว่าหงสือตั้งคำถามยังไงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นเป็นยังไง
อืม
เห็นไหมครับ 太突然了นะ
เกิดขึ้นถ้าเป็น
อันนี้ก็คือเป็นยังไงของคำตอบแหละนะครับเป็นยังไงคำตอบคือ太突然了น้องๆจำไว้นะครับข้างหลังของเตอะนะครับ เราจะใส่บางสิ่งบางอย่างที่เป็นดีกรีของมัน
อือฮึดีกรีของ verb ตัวข้างหน้าค่ะ
ใช่เกิดขึ้นเป็นยังไงอ่ะเกิดขึ้นแบบ太突然了
มันเป็นยังไง
突然แปลว่าครับ突然แปลว่ากระทันหัน กระทันหัน太จุดๆเลยก็คือเหลือเกินจังเลย แสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกระทันหันจังเลย使我使แปลว่าทำให้ครับ使我แปลว่าทำให้ฉัน一时一时一时แปลว่าในชั่วขณะ ในชั่วขณะก็คือในเวลาสั้นๆณตอนนั้นนะครับออกจากว่า一时一时แปลว่าในชั่วขณะนะครับ不知所措不知所措อันนี้คือโจทย์ที่เขาจะถามเราละ
เรายังไม่แปล
อ่าฮะผมลองเสียงไม่แปลดีไหม不知所措อยากให้น้องๆเนี่ยลองทายดูลองใช้ความรู้ที่เราเรียนมานะครับว่า
ดี ค่ะ ค่ะ
ประโยคนี้ในเมื่อมันสื่อความหมายอย่างนี้นะครับเราอาจจะไม่เคยเรียน不知所措มาแต่ลองทายดูซิว่าถ้าเราแปลออกทุกคำยกเว้น4 ตัวอักษรนี้นะเราจะเอาตัวรอดยังไง
ลองเดาจากบริบทดูอืม ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกระทันหันเหลือเกินทำให้ฉันจุดๆในชั่วขณะ
ในชั่วขณะ
1不知道该怎么做ไม่รู้ว่าควรจะทำไง ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง ข้อ2ครับ不知道错在哪里不知道错在哪里ไม่รู้ว่าผิดตรงไหน ข้อ3ครับ不知道自己做错了ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดไป不知道自己做错了ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดไป กับ措手不及นะฮะ措手不及คำว่า不及แปลว่าไม่ทันอยู่แล้ว คำว่า手คือมือใช่ไหมครับ คำว่า错แปลอะไรรู้ไหมครับ错แปลว่าจัดการ จัดการ บางทีแปลว่าวางก็ได้นะฮะ วาง แปลว่าอะไรครับวางจัดการ
ค่ะ
มือเรา เราจัดการกับมือเช่นบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ
เรากำลังจะเอื้อมมือหรือยกมือเราไปทำบางสิ่งบางอย่างแต่มันไม่ทันเสียแล้ว措手不及จึงต้องแปลว่าตั้งตัวไม่ทัน
措手不及
ยกตัวอย่างเช่นนะครับจู่โจมข้าศึกครับ 把敌人杀了个措手不及แปลว่าเราเนี่ยจู่โจมศัตรูชนิดที่เขาตั้งตัวไม่ทันนะแม้ถ้าเขาจะหยิบเขาจะยกมือของเขาขึ้นมาเขายังยกไม่ทันเลยแสดงเราไปเร็วมาก
อืม อืม ค่ะใช่อือฮึ
นะครับเอาละน้องๆน้องๆตอบมากันแล้ว
ตอบกันมา เป็นข้อหนึ่งค่ะหนึ่ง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 
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
หนึ่งหมดเลยค่ะอืมไม่ธรรมดาขนาดแปลไม่ออกนะเนี่ยผู้ชื่อสัวชั่วไม่ใช่ทุกคนจะเคยเรียนมานะคะ
เด้ ใช่ผู้ชื่อบอกแล้วก็คือไม่รู้
งั้นของ
ชั่วเมื่อกี้ผมซื้อแกะไปแล้วเห็นไหมครับชั่วแปลว่าอะไรครับชั่วแปลว่าจัดการ จัดการบางทีแปลว่าวางนะครับวางจัดการ
อือฮึ
ผู้ชื่อสัวชั่วก็คือว่า น้องๆลองนึกภาพว่าบางทีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกระทันหันนะครับแล้วเราอย่างนี้ครับเรา
ค่ะ เอองงเออเออทำไงดี
งงแล้วเราใช่ป่ะเราวางไม้วางมือ
อ่า ค่ะ
ไม่ถูกเลยเราทำอะไรไม่ถูกเลยผู้ชื่อสัวชั่วจึงต้องแปลว่าทำอะไรไม่ถูกครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เกิดขึ้นกระทันหันจนเราช็อกอย่างเงี้ยเรา วางไม้วางมือเห็นไหมมันแปลว่าวางก็ได้วางไม้วางมือจัดการกับมือเราจัดการไม่ถูกเลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะดังนั้นต้องเลือก不知道该怎么做หรือ不知道该怎么办ก็ได้นะครับ
不知道该怎么做ค่ะ อือฮึ โอเคค่ะ
โอเค